จริงๆแล้วก็เราก็คงคาดการณ์ไปได้ระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าตอนนี้เป็นครม.รักษาการนะทั้งสิ่งที่เราขอไปทั้งในแง่ของประเด็นเรื่อง การให้ช่วยชำระเรื่องค่าโครงสร้างพื้นฐานเรื่อง อี เอ็น เอ็ม เนี่ยก็คงอยู่นอกเหนืออำนาจของรัฐบาลชุดนี้แต่อย่างน้อยก็ให้ท่านรับทราบว่าเราคิดยังไงจริงแล้วเราก็ส่งไปตั้งนานแล้วนะไม่ได้เพิ่งส่งส่งตั้งแต่ก่อนนั่นแหละแต่ว่าช่วงนี้คงท่านคงคิดอะไรไม่ได้ก็เป็นเรื่องที่คาดการณ์ไว้แล้วครับก็เราคงต้องรอรัฐบาลใหม่ว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปส่วนกทมเองเราก็มีการดำเนินการภายในเราสภาเองก็ได้คณะกรรมาธิการก็ได้มีการคุยกันเรื่องนี้มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นผมคิดว่าก็เริ่มมีความชัดเจนขึ้นนะ รัฐบาลท่านก็บอกว่าต้องรอรัฐบาลต่อไปก็ชัดเจนอ่ะเหมือนที่เราเราบอกไว้มันมีปัญหาเรื่องเรื่องหนี้เรื่องอะไรต่างๆอ่ะซึ่งเป็นการใช้งบประมาณก็คิดว่า ตามหลักคงคงทำไม่ได้แล้วแต่ว่าอย่างน้อยท่านก็ได้เอาเข้าไปเพื่อทราบผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดี ว่าดอกเบี้ยคงเจรจาได้นะผมคิดว่าจริงแล้วในหลายๆอย่างมันก็ไม่ได้ระบุไว้เรื่องดอกเบี้ย แล้วจริงแล้วการที่เราไม่จ่ายเพราะเป็นเรื่องที่เราบอกว่ามันอยู่ในเรื่องม สี่สิบสี่ที่เอาไปเข้าไปเจรจา เรื่องการต่อสัญญาสัมปทานอะไรเงี้ยผมว่าเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่อาจจะน่าจะคุยกันได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเจตนาจะไป ผิดสัญญาหรืออะไรแต่ว่ามันเป็นเงื่อนไขที่เกิดขึ้นจากจากการเจรจาต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ก่อนเราเข้ามาแล้วนะครับคงต้องเจรจาว่าหลายๆอย่างก็คงต้องคุยรายละเอียดกัน ตกลงม สี่สิบสี่ท่านจะไงต่อเพราะเรื่องมันยังค้างอยู่ท่านจะเดินหน้าหรือท่านจะยุติอันนี้ก็สำคัญนะเพราะว่าทั้งหมดเขาเอารวบหนี้เก่าไปเพื่อไปรวบเป็นสัมปทานใหม่ถูกไหมซึ่งก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่า ว่าทำยังไงอันนี้เป็นเรื่องที่ค้างอยู่ถ้าจะไม่เอาก็ยุก็ยุติให้ชัดเจนเลยมันมีตามอำนาจอยู่เพราะม สี่สิบสี่ก็เหมือนพระราชบัญญัติที่เราต้องปฏิบัติตาม อันสองคือเรื่องหนี้เราขอไปที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานกับหนี้เรื่อง อี เอ็น เอ็ม เรื่องระบบไฟฟ้าซึ่งถ้าเกิดรัฐบาลช่วยได้ตามมติคจรซึ่งมีเคยคุยมีมติมาก่อนนานแล้วนะว่าให้ไปเจรจากันว่าใครรับผิดชอบเท่าไหร่ถ้าช่วงนี้ได้ก็น่าจะน่าจะดีขึ้นครับ อันนี้เราก็คงไม่ก้าวล่วงท่านหรอกครับแล้วแต่ท่านนะเราเราก็เคารพการตัดสินใจของท่านอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับ
แต่มันจะยากต่อรัฐบาลหน้าไหม
ผมมันก็ไม่ได้มีอะไรนะผมว่ามันก็เป็นอาจจะง่ายด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเกิดเอ่อเขาอาจจะก็จะมีนโยบายในใจแล้วนโยบายหน้าเราเราไม่รู้เป็นใครนะ ก็เดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งครับเราก็อยู่ปัจจุบันนะอย่าเพิ่งไปคาดการณ์อนาคตมาก
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ